มาก แล้วก็ ช่วงเวลาที่เขาอยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะมีสนิมมีเศษหินเศษทรายเศษอะไรที่มาเกาะอยู่ตรงลูกสูบนะถ้าเราดันเข้าไป ตอนนี้เลย แล้ว ลูกสูบเบรกอาจจะค้างได้เวลาเราใช้เบรกเนาะเพราะว่าลูกสูบมันจะมีรอยสนิมมีอะไรอยู่ มันจะไปขัดสีไป ติดขัดกับกระบอกสูบ ของปั๊มเบรกนะครับเราก็ใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดละเอียดนะครับ น่าจะเบอร์พันเบอร์อะไรนี่แหละครับชุบน้ำ แล้วก็ เอามา ลูบมาขัด สวัสดีครับเพื่อนชาวโลกเจอกับลุงแหวงตูดเหล็กแอลก็อายุ60เหมือนได้แอลฟังตายแล้วก็งาน diy งานซ่อมแซมทั่วไปนะครับ สำหรับ EP นี้ลุงแหวงก็จะมา เปลี่ยนเบรกหน้าให้เจ้าเวฟปลาวาฬ อันนี้นะครับเปลี่ยนผ้าเบรกพร้อมกับ ไล่ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกไปในตัวนะครับ ก็อุปกรณ์ที่จะใช้ก็ มันคือไอ ตัวเปลี่ยนถ่าย น้ำมันเบรก ตัวเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรก สำหรับแบบ เป็นตัว diy เนาะสามารถสั่งซื้อได้ Lazada ที่ Lazada เนาะใครอยากได้ใครสนใจเดี๋ยวลุงแหวงใส่ลิงก์ให้ที่ คำอธิบายใต้คลิปนะครับ ตัวนี้ครับมันคือตัว ป้องกันการไหล ย้อนกลับ คือการทำงานมันก็คล้ายๆกับเช็ควาล์วของ ท่อประปาครับ ขาดไม่ได้เช่นกันครับ หลอดฉีดยา <laughs> ประแจแหวนปักตายเบอร์8ประแจบล็อก เบอร์12ก็แหวนปักตายเบอร์14ครับ การเบรกครับ ถ้าใครได้ดู EP ที่ผ่านมาที่ลุงแหวง ได้ถ่าย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกให้กับรถยนต์นะครับก็ใช้ตัวนี้เช่นเดียวกันครับ คือสามารถทำเองได้ด้วยตัวคนเดียวครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเบรกได้ทั้ง4ล้อครับ เรามาเริ่มอะไรดี แกะแคะแซะแงะ รุ่นนี้มันจะต้องถอดโคมไฟหน้าออกก่อน ถอดโคมไฟหน้าแล้วเสร็จแล้วเราก็ลงมาที่ปั๊มล่างครับ มาที่ปั๊มล่าง ให้ใช้ กุญแจแหวน ปักตายเบอร์8คลายตรงนี้ก่อนครับถ้าเรา คลาย ถอดออกมาแล้วคลายทีหลังมันจะคลายยาก คลายออกเฉยๆนะ ครับ เสร็จแล้วก็ ใช้ประแจบล็อกเบอร์12คลาย น็อต ประคองไว้ แล้วก็ ครับ คลายตัวนี้ออก ผ้าเบรกเหลือ นิดเดียว ถ้าเผลอไม่เปลี่ยนนี่ สักพักนี่โดนเข้าไปเนื้อเหล็กแน่ ก็ ผ้าเบรกนี้ก็สั่ง เบิกมาจากศูนย์นะครับ แล้วแต่พื้นที่เนาะพื้นที่ไหนก็ราคาอาจจะไม่เท่ากันอันนี้ลุงแหวงเบิกมาในจากศูนย์ Honda 190 บาทครับ ถอดผ้าเบรกออกมาแล้ว เราจะยังไม่ใส่ผ้าเบรกกลับคืนไปนะครับท่านผู้ชม เราจะมาเช็คดูตัวนี้ก่อนครับอันเนี้ยภาษาช่างเขาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ยขา ตัวเนี้ยครับ ลุงแหวงก็ไม่รู้เขาเรียกภาษาช่างเขาเรียกอะไรเนาะ มันเป็นตัว ช่วยประคองเบรก ประคองปั๊มเบรก แล้วก็ ประคองปั๊มเบรกแล้วก็ เราจะมาเช็คส่วนนี้ครับ ส่วนนี้ ว่า เพราะมันจะมีจระบีอยู่ มันจะมีจระบีมี อะไรหล่อลื่นอยู่ถ้ามันกระด้างมันอะไร มันจะทำให้ ปั๊มเบรกไม่ขยับตัวเนาะ แล้วก็มันจะทำให้กินผ้าเบรกไปข้างเดียวข้างมันถอดออกมาได้นะครับตัวเนี้ย ถอดออกมาแล้วก็ เอาไปทำความสะอาด เอาไปทำความสะอาดแล้วก็ ใส่จระบีนิดหน่อยแล้วก็ใส่กลับเข้าไปครับ เดี๋ยวลุงแหวงก็ไปทำความสะอาดก่อนนะครับ ชาวโลกครับ ก่อนที่เราจะ เอาผ้าเบรกใหม่ใส่เข้าไป ใน ปั๊มเบรกล่างนะครับเนาะ ก่อนที่เราจะใส่นะเรา ต้องมาทำความสะอาดตรงลูกสูบที่ดันผ้าเบรก นี่นะครับ เพราะตอนนี้ลูกสูบมันได้โผล่ออกมา เยอะ มากแล้วก็ ช่วงเวลาที่เขาอยู่ข้างนอกเนี่ยมันจะมีสนิมมีเศษหินเศษทรายเศษอะไรที่มาเกาะอยู่ตรงลูกสูบนะถ้าเราดันเข้าไป ตอนนี้เลย แล้ว ผ้าเบรก ลูกสูบเบรกอาจจะค้างได้เวลาเราใช้เบรกเนาะเพราะว่าลูกสูบมันจะมีรอยสนิมมีอะไรอยู่ มันจะไปขัดสีไป ติดขัดกับกระบอกสูบ ของปั้มเบรกนะครับเราก็ใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดละเอียดนะครับ น่าจะเบอร์พันเบอร์อะไรนี่แหละครับชุบน้ำ แล้วก็ เอามา ลูบมาขัด เอาเศษหินเศษ คราบต่างๆออกก่อนนะครับ แล้วค่อย เอาผ้าเบรกใหม่เขาใส่เข้าไปครับ โอเคครับเมื่อทำความสะอาด ลูกสูบปั้มเบรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะนำ ผ้าเบรกมาใส่ แต่ก่อนที่จะเอาผ้าเบรกมาใส่ก็ เอาตัวเนี้ยที่ลุงแหวงเอาไปทำความสะอาด แล้วก็ใส่จระบีมานิดหน่อย ใส่เข้าไปกลับเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ขยับดู ว่ามัน ขยับได้ไหม ขยับเข้าขยับออกได้ไหม นี่ครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกสูบ ไม่ให้ ปั๊มเบรกค้าง นี่ครับ ความสะอาดซะหน่อยนึง ไม่ให้มันเลอะเทอะครับ แล้วก็ดันเข้าไป ดึงกลับมา มัน ต้องให้มันให้ตัวแบบนี้ได้นะครับเพื่อน ไม่งั้นเดี๋ยวงานเข้านะครับ ตัวนี้อย่าลืมใส่กลับเข้าไป นี่ครับ หลังจากนั้นก็เอาผ้าเบรกเก่าก่อนนะอย่าเพิ่งเอาผ้าเบรกใหม่ใส่นะ เอาผ้าเบรกเก่านี่แหละ กลับมา เดี๋ยวลุงแหวงจะบอกว่าเอามาใส่ทำไมผ้าเบรกเก่า ยังไม่ต้องใส่สลัก ใส่เพื่ออะไรครับผ้าเบรกเก่าคือ เราไม่ต้องใช้ เครื่องมือพิเศษอะไรเนาะ ใช้ผ้าเบรกเก่านี่แหละครับเป็นเครื่องมือพิเศษโดยการงัด เพื่อ ดันให้ลูกสูบกลับเข้าไปครับ เพราะเราไม่มี เครื่องมือพิเศษเนาะไม่ได้ใช้เครื่องมือพิเศษ นี่ครับแค่นี้ก็ดันได้เข้าไปแล้ว ดันเข้าไปให้สุดเลย เรียบร้อย ดีหน่อยครับ เวฟรุ่นนี้มันมีลูกสูบ เดียวก็เลยง่ายต่อการ ดันเข้าหน่อยครับ หลังจากนั้นก็ เอาผ้าเบรกใหม่ มาใส่ หัวนี่มันจะตรงกับล็อกตรงนี้พอดีครับ ก็เอาสลักมาใส่ ทาไว้ก่อน แล้วก็เอาอีกฝั่งหนึ่ง มาใส่เข้าไป แล้วก็ดันสลักมา ให้มันตรงรู นี่ครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวก็จะประกอบกลับเข้าไป ประกอบกลับเข้าไปเลย จัดระเบียบให้เรียบร้อย ก็ใส่เข้าไป แค่นี้เองครับ ไม่ยากครับเพื่อนๆสามารถทำเองได้ที่บ้าน ขันน็อตสลักตรงนี้ด้วย คลายน็อต กระปุกน้ำมันเบรก ปั๊มบน ออก เอาผ้าชุบน้ำ มาลองไว้ไปไหนแล้วผ้าชุบน้ำ เพื่อป้องกัน ชุดสี ถอดออกมาทีละชิ้นทีละชิ้น วางไว้ในที่ปลอดภัย ดำปี หลังจากนั้นก็ นี่แหละครับ หลอดฉีดยา ดูด เอาน้ำมันเก่าที่อยู่ข้างบนที่มันเก่าแล้ว ออก ให้หมด ใส่เข้าไปในนี้ แล้วก็ ใช้ กระดาษทิชชู่ มาซับ ทำความสะอาด ซะหน่อยเนาะ ว่ามันจะมีตะกอนมีอะไรค้างอยู่นี่เห็นไหมครับดำปีครับ เทน้ำมันเบรกลงไป พอประมาณ ขึ้นมาหน่อยนึง เกือบเต็ม เสร็จแล้ว ลงมาข้างล่างที่ ปั๊มเบรกล่าง เพื่อนๆชาวโลกครับ เมื่อ EP ก่อน เปลี่ยนน้ำมันเบรก ให้กับ Honda Wave รุ่นนั้นเป็นรุ่น LED ของลุงแหวงเองเนาะ ครั้งนั้นลุงแหวง ไล่ น้ำมันเบรกจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับโดยการใช้ตัว ไอหลอดนี่แหละครับ เสียบเข้าตรงนี้แล้วก็ ดันน้ำมันเบรกให้ขึ้นไปที่กระปุก ไอ้ปั๊มเบรกบนนะครับแต่คราวนี้ลุงแหวงจะมา ไล่จากบนลงมาข้างล่างโดยการใช้อุปกรณ์พิเศษตัวนี้นะครับที่ลุงแหวงได้กล่าวไปตอน ต้นคลิปแล้วนะครับ คือ เอามาเสียบเข้ากับ น็อต เปลี่ยนไอ้น็อตไล่ลมตรงนี้ แล้วก็เอาฝั่งด้านนี้ มาเสียบเข้ากับ ขวดน้ำเนาะเอาไว้รองรับน้ำมันเก่า แล้วก็เอาส่วนนี้ ตัวนี้เสียบเข้าไปที่ น็อตไล่ลม แน่นมากเลยสงสัยไม่เคย กี่ปีแล้วไม่รู้เนี่ย <laughs> ไม่เคยเปลี่ยนน้ำมันเบรกเลยละมั้ง เสร็จแล้วก็ขึ้นไปข้างบน บีบ ไล่น้ำมันลงมาข้างล่างครับ ก็คอย อันนี้มอเตอร์ไซค์จะง่ายหน่อยเราจะมองเห็น ระดับ น้ำมันว่าลงไปถึงไหนแล้วพอ มันลงไปใกล้จะ หมดแล้วเราก็เอามาเติมใหม่ครับ ค่อยกดลงไป กดลงไปครับ แล้วก็ดูน้ำมัน ดูสีของน้ำมันครับท่านผู้ชม ถ้า น้ำมันมันใสๆแล้ว ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ไล่ลงไปเรื่อยๆครับดู ถ้าน้ำมันมัน ใสแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ อ้าว เติมเข้าไปอีกรอบนึงครับ โอเคหลังจากนั้นก็มาล็อก น็อตถ่าย ให้เรียบร้อยให้แน่น คราวนี้ก็ลองกดเบรกดูนี่ครับ ไล่ ได้แล้วครับท่านผู้ชม แค่นี้ก็ เรียบร้อย ผ้าเบรกใหม่ผ้าเบรกเก่า การไล่น้ำมันเบรกแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเติม ให้มันได้ ตามขีดที่เขา ให้ไว้นะครับ โอเค ดึงดึงดึงเด้นดึงดึงดึงแล้วครับ นี่ครับสีของ น้ำมันเก่า ข้นครักครับ หลังจากนั้นก็ เข้ามาดูที่ปั๊มบนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เติมน้ำมัน เบรก ลงไปให้ได้ขีด แม็กตรงนั้นนะครับ เรียบร้อยไปแล้วครับสำหรับการเปลี่ยนผ้าเบรก หน้า Honda Wave ปลาวาฬตัวนี้นะครับขั้นตอนสุดท้ายก็คือ เราลองมาเช็คดูก่อนครับว่า เปลี่ยนไปแล้ว มาเช็คดูเบรกว่ามัน ตัวปั๊มเบรกมันทำงานได้ดีหรือไม่นะครับ ก็โดยการหมุนล้อแล้วก็นี่ครับ ไม่มีการติดขัดครับแต่ว่าจะ รู้สึกจะมีเสียง ผ้าเบรกใหม่มันขัดสีกับจานดิสนิดหน่อยครับ โอเคครับหลังจากนี้ไปแล้วลุงแหวงก็จะประกอบชุด โคมไฟหน้า กระจกให้เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ถ้า เพื่อนๆดูแล้วเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผู้ที่เข้ามาดูใหม่ก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับส่วนเจ้านี่ เดี๋ยวใครสนใจลุงแหวงจะใส่ลิงก์ไว้ให้ที่ คำอธิบาย ใต้คลิปนะครับสามารถทำได้ทั้งรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ก็ ไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสต่อไปสวัสดีครับ